จอมพรานผ่าวิหารมรณะ ประพันธ์โดยกฤษอาคม บทที่3ค่ำคืนที่ท้องฟ้ามืดสนิทไร้แม้แสงจันทร์ดวงดาวก็หลบเร้นหลังม่านหมอกบาง ลมพัดเอื่อยผ่านปลายยอดไม้ กิ่งก้านไหวโอนเอ็นเสียดสีกันราวกับกระซิบสนทนาในภาษาที่มนุษย์ไม่อาจเข้าใจ ภายใต้เงามืดของเรือนใต้ถุนสูงอสูรร้ายบริวารราชินีปีศาจ ปรากฏกายขึ้นกลางไอหมอกดำ มันสูงใหญ่ผิวดำดั่งถ่านหัวกะโหลกมีเขางอกเป็นกิ่งแหลมดวงตาแดงฉานเรืองแสงในความมืด ลมหายใจของมันผ่านไรฟันที่แหลมคม เสียงคำรามเบาๆดังลอดออกมาจากลำคอราวกับสัตว์ป่าเจ้าอาถรรพ์ มันเงยหน้ามองเรือนไม้ตรงหน้าดวงตาแดงก่ำ ห้องนอนของแพรคือเป้าหมายของมันหญิงสาวบริสุทธิ์เลือดกายมีความพิเศษที่สามารถชุบความสาวของราชินีปีศาจให้กลับคืนมาพร้อมพลังอำนาจและมันต้องทำให้สำเร็จเอาตัวเธอไปให้ได้ แต่ก่อนที่มันจะเหยียบบันไดขึ้นเรือนกระแสลมเย็นวูบหนึ่งก็พัดเข้าปะทะร่างของมันจนผงะถอยกลับไป 2-3 ก้าว ร่างของชายชราผมขาวโพลนนุ่งโจงกระเบนท่อนบนเปลือยอกมีสร้อยสังวาลประดับส่องแสงแวววาวยืนถือไม้เท้าทองเหลืองที่หัวมีพุ่มเพลิงสีขาวเรืองรอง กลับไปซะอสูรร้ายที่นี่ไม่ต้อนรับพวกอสูรผู้ต่ำช้า เสียงแหบพร่าแต่หนักแน่นเอ่ยขึ้น ที่แท้ชายแก่ผู้นี้ก็คือผีเจ้าที่ผู้ทำหน้าที่ขัดขวางสิ่งชั่วร้ายไม่ให้กล้ำกลายทำร้ายเจ้าของเรือนแทนที่อสูรร้ายจะหวาดกลัวกับเสียยิ้มเย้ยเห็นฟันแหลมคมโผล่พ้นริมฝีปากสีคล้ำ ก็แค่ผีบ้านกระจ้อยร่อย คิดว่าจะขวางทางอสูรผู้เต็มไปด้วยอำนาจอย่างข้าได้หรือ ผีเจ้าที่ไม่ตอบแต่ยืนตาแข็งกร้าวอย่างพร้อมรับมือผู้บุกรุก อสูรร้ายเปล่งเสียงหัวเราะและร้องเย้ย <laughs> ในเมื่อเจ้าที่แก่ๆอยากลองดีกับข้า ข้าก็จะมอบความเจ็บปวดให้กับเจ้า อสูรร้ายพุ่งเข้าใส่ ร่างของผีเจ้าที่พลันแผ่แสงสว่างสาดใส่ใบหน้ามารร้ายเกิดเสียงปะทะกันดังสนั่นความมืดปะทะแสงศักดิ์สิทธิ์จนพื้นดินสะเทือนแต่พลังผีเจ้าที่นั้นอ่อนนักเมื่อเทียบกับอสูรร้ายจึงถูกผลักกระเด็นกระแทกเสาเรือนจนร่างพลาเลือนต้องหลบหนีหายไปในอากาศ <laughs> นึกว่าจะแน่ อสูรร้ายเยาะสะใจ เท้าใหญ่โตของมันก้าวขึ้นเรือนโดยไร้ผู้ขัดขวางมันหยุดตรงหน้าห้องนอนหญิงสาว ประตูเปิดออกอย่างแผ่วเบา ร่างของแพรนอนหลับสนิทบนเตียง ถึงเวลาแล้ว มันพึมพำเสียงแหบต่ำก่อนยกมือขึ้นไล่มนต์ปีศาจ ไอหมอกสีดำพุ่งออกจากปลายนิ้วบิดเบี้ยวไปมาผ่านเข้าไปยังร่างของแพรและทันทีที่ไอหมอกสีดำสัมผัสร่างเธอเท่านั้นร่างบางก็สะดุ้งเยือกดวงตาที่หลับสนิทเบิกโพลงเรืองแสงสีหม่นในแววตานั้นว่างเปล่าเลื่อนลอย จงลุกขึ้น เสียงอสูรร้ายดังกังวานลั่นในหัวหญิงสาว แพรค่อยๆขยับตัวลุกจากที่นอนราวกับหุ่นเชิดแล้วก้าวขาเปลือยเปล่าอย่างช้าๆออกมายืนกลางห้องสายตาเลื่อนลอยไร้ชีวิตจิตใจ จงไปกับข้า เสียงคำสั่งดังก้องขึ้นอีกครั้ง แพรเดินออกจากห้อง อสูรร้ายเสียยิ้มอย่างชอบใจ ดวงตาแดงก่ำวาววับด้วยชัยชนะ ก่อนที่ร่างของแพรจะก้าวลงจากเรือนเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นในความมืด ทว่าประตูห้องเปิดพลั่ว นายอินเจ้าของเรือนคว้าดาบยาวที่ห้อยข้างฝาตอนสะดุ้งตื่นขึ้นมาได้ก็พรวดพราดออกมา ใครวะบุกขึ้นเรือนข้า เขาตวาดเสียงต่ำก่อนเบิกตากว้างไม่เห็นร่างน่าเกลียดยืนจังก้าในความมืด ร่างสูงใหญ่ทุ่มหัวของนายอินมันถลึงตาแดงก่ำจ้องมองอย่างเอาเรื่อง นายอินแม้จะตกใจกับรูปลักษณ์ที่น่าสะพรึงกลัวของปีศาจร้ายแต่เพราะความห่วงและรักลูกทำให้เขากระโจนเล่นงานอสูรร้ายดาบในมือกระหน่ำฟันใส่ร่างอสูรสุดแรง ดาบเหล็กกล้าสัมผัสร่างอสูรทว่าไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนอสูรร้ายขึ้นเสียง ฮึ ก่อนใช้กรงเล็บฟาดเข้าใส่ร่างนายอินจนล้มลงกลิ้งเลือดสาด พี่อิน เสียงนางพินร้องลั่นเมื่อวิ่งตามออกมาจากห้อง หล่อนเห็นผู้เป็นผัวนอนนิ่งจมกองเลือดรีบตรงเข้าประคองตัวขึ้นมากอดแล้วลำละลักถามทั้งตกใจและเป็นห่วง พี่อินใครทำพี่ นายอินหอบหายใจใบหน้าซีดเผือดเลือดไหลซึมจากแผลที่อกและไหล่เขารีบยื่นมือเปื้อนเลือดมาจับแขนนางผินแน่นก่อนเอ่ยด้วยเสียงแหบพร่า ปีศาจ มันเอาตัวลูกเราไปแล้ว สิ่งคำนั้นดวงตาของเขาก็พลันหลับลงร่างอ่อนแรงหมดสติในอ้อมแขนของเมียนางพินถึงกับช็อกใจหายวาบร่างชาไปทั้งตัวหล่อนร้องเรียกชื่อสามีอย่างสิ้นหวังมือสั่นระริกขณะเขย่าตัวผัวรักที่หมดสติ ขณะที่แพรลงจากเรือนตามอสูรร้ายและหายลับไปในความมืด ยามดึกในป่าลึกดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวทอดแสงเย็นเยียบผ่านช่องใบไม้สูงชะลูด ความมืดของผืนไพรดูลึกลับและหนาวเหน็บยิ่งกว่าเดิม แม้เสียงแมลงและสัตว์กลางคืนยังคงขับกล่อมแต่เบื้องลึกของบางอย่างมีบางสิ่งผิดแผกไปจากค่ำคืนทั่วไป ที่ริมห้วยเล็กใต้ยางสูงใหญ่พรานเดี่ยวนั่งขัดสมาธิหลับตานิ่งท่ามกลางเปลวไฟกองเล็กๆที่ลุกไหวเป็นจังหวะช้าๆข้างกายของเขา เจ้าไม้กับเจ้าผุยนอนหลับลึกหมดแรงจากการเดินป่า ดวงจิตของพรานหนุ่มดำดิ่งอยู่ในห้วงสมาธิ ทบทวนอาคมที่บิดาถ่ายทอดให้เป็นการเตรียมพร้อมในการรับมือราชินีปีศาจ ฉับพลันลมวูบหนึ่งพัดผ่านพาเอากลิ่นสาบสางบางอย่างแผ่ซ่านมาในอากาศ เป็นกลิ่นอันแสบจมูกคล้ายกลิ่นคาวเลือดผสานกับกลิ่นศพที่เน่าคลุ้ง พรานเดี่ยวลืมตาขึ้นทันทีดวงตาเปล่งประกายแข็งกร้าว นี่มัน กลิ่นอสูร เขาพึมพำเบาๆไม่ชักช้าคนล้วงผงวิเศษแล้วโปรยเป็นวงลงพื้นรายมนต์ป้องกันสองหนุ่มจากหมู่บ้านดงสนที่ยังหลับไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วเร่งคว้าดาบพรางคู่กายพุ่งทะยานตามกลิ่นปีศาจไปในความมืด ท่ามกลางป่าลึกเสียงใบไม้ไหวแผ่วคล้ายลมหายใจของบางสิ่งที่มีชีวิต ร่างดำทะมึนของอสูรร้ายกำลังก้าวไปช้าๆบนผืนดินเปียกชื้น เบื้องหน้าของมันคือหญิงสาวผู้หนึ่ง แพร สายตาเธอว่างเปล่า สีหน้าล่องลอยร่างกาวนำอสูรราวกับคนไร้วิญญาณ จงเดินต่อไป เจ้าคือเครื่องสังเวยของราชินีปีศาจ เสียงอสูรคำรามต่ำ ทันใดนั้นเงาร่างหนึ่งก็พุ่งมาจากพงไม้ หยุดเดี๋ยวนี้ เสียงเข้มของพรานเดี่ยวดังก้องในรัติการอสูรร้ายชะงักหันควับดวงตาแดงก่ำของมันวาวโรจน์ด้วยโทสะ เจ้ามนุษย์ เจ้ากล้าขวางทางข้า รู้หรือไม่ว่าเจ้ากำลังเผชิญกับสิ่งใด พรานเดี่ยวสบตาอสูรร้ายแน่นิ่งใบหน้าเข้มเคร่ง อสูรร้ายปล่อยผู้หญิงคนนั้นไปซะ ไม่มีทาง นางต้องไปกับข้า เพราะนางมีความสำคัญต่อนายของข้า ส่วนเจ้า จงหลีกไปซะ ข้าคงยอมให้เจ้าเอาตัวผู้หญิงคนนี้ไปไม่ได้ ถ้างั้น ก็ตายซะเถอะ อสูรร้ายแผดเสียงลั่นร่างสั่นสะท้านก่อนจะกระชากกรงเล็บออกมาเล่นงานพรานเดี่ยว กลุ่มเพลิงสีดำพวยพุ่งจากมือของมันสาดเข้าใส่พรานเดี่ยวอย่างรวดเร็วพรานเดี่ยวเบี่ยงกายหลบดาบในมือเขากระทบเข้ากับเปลวเพลิงปีศาจจนเกิดเสียงดังปั้ง ประกายไฟสว่างวาบพื้นดินรอบๆสั่นสะเทือนการต่อสู้ด้วยอาคมดำเนินไปกลางเงาไม้และกลิ่นเลือดเสียงสูดคาถาและเสียงคำรามสลับกัน พรานเดี่ยวร่ายคาถาบทหนึ่งเส้นสีทองแผ่พุ่งออกจากปลายนิ้วกลายเป็นตะข่ายที่แดงฉานเหมือนถ่านไฟฟาดเข้าหาอสูรร้าย มันร้องลั่นอย่างเจ็บปวดจากนั้นก็เซถอยหลังไปหลายก้าวร่างเต็มไปด้วยรอยไหม้จากตะข่ายไฟที่ฟาดใส่ร่างมันพรานเดี่ยวเงื้อดาบในมือมาจะฟันซ้ำแต่มันก็คำรามใส่ก่อนจะกระโจนเข้าสู่เงามืดและหายวับไปในพงไพร เมื่ออสูรร้ายหนีไปมนต์สะกดของมันก็เสื่อมทำให้ร่างของแพรล้มลงกับพื้นร่างสั่นเทาดวงตายังคงเลื่อนลอยพรานเดี่ยวเดินเข้าไปหาช้าๆรายมนต์ถอนการสะกดและพ่นลมเบาๆขณะที่ใช้ปลายนิ้วแตะที่หน้าผากหญิงสาว ทันใดนั้นแพรก็สะดุ้งสุดตัวหายใจแรงดวงตาสั่นระริกก่อนกวาดตามองไปรอบๆอย่างตื่นตระหนกสับสน ที่นี่ที่ไหนข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แพรเอ่ยถามเสียงสั่นพลางถอยหนีพรานเดี่ยวอย่างตื่นกลัว พรานเดี่ยวมองหน้าแพรด้วยความสงสัยอยู่ในใจ ว่าทำไมเธอถึงถูกอสูรร้ายสะกดแต่เสียงของแพรก็ดังขึ้นเสียก่อน เจ้าสะกดข้าแล้วตุกข้ามาใช่ไหม น้ำเสียงของแพรเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ใจเย็นก่อน ข้าไม่ได้ทำร้ายเจ้าเจ้าถูกอสูรร้ายสะกดไม่รู้สึกตัวหรือมันพาเจ้าไปให้นายของมัน คำว่าอสูรทำให้แพรขนลุกซู่ไปทั้งตัว ไม่จริง นั่น มัน เธอพูดไม่ออกดวงตาเบิกโพลงเมื่อนึกถึงเหตุการณ์เมื่อตอนกลางวัน ความรู้สึกที่ถูกจ้องมองจากต้นพยอม ข้าเห็นมันพาเจ้าเดินผ่านมาที่ที่พักของข้าถ้าข้ามาช้ากว่านี้เจ้าคงไม่รอด เสียงพรานหนุ่มราบเรียบแต่หนักแน่น แพรยืนนิ่งสับสนและคนกลัวทว่ามาสบตาเขาเธอก็เริ่มสัมผัสได้ถึงแววตาซื่อตรงและจริงใจ แล้ว ข้าจะรอดไหม เธอถามเสียงแผ่วเหมือนกระซิบ พรานเดี่ยวพยักหน้าเพียงเบาๆจากนั้นก็หันไปมองทางเงามืดของป่า ตราบใดที่ข้ายังมีลมหายใจข้าจะไม่ให้มันเอาตัวเจ้าไปได้ เสียงใบไม้ไหวระริกในยามดึกยังคงดังแว่วท่ามกลางความเงียบสงัดของป่า แสงจันทร์อับแสงทอตัวลงมาผ่านพุ่มทึบสาดแสงบางเบาลงมายังร่างที่ยืนอยู่ท่ามกลางอ้อมแขนของธรรมชาติ แพรยืนกอดอกดวงตาเต็มไปด้วยความกังวลหันไปมองชายแปลกหน้าแววตาสั่นระริก ข้า อยากกลับบ้าน น้ำเสียงของเธอแผ่วเบาคล้ายเสียงลมเศร้า ไม่รู้ว่าตอนนี้พ่อกับแม่จะเป็นยังไง อสูรนั่นมันจะทำร้ายท่านหรือเปล่า พรานเดี่ยวมองเธอเงียบๆอยู่ครู่หนึ่งก่อนเตือนขึ้น เจ้ายังไม่ควรกลับไปตอนนี้หรอก แต่ข้าเป็นห่วงท่านเหลือเกิน แพรเอามือแนบอกดวงตามีหยดน้ำใสเอ่อคลอ ไม่รู้ว่ามันทำร้ายท่านถึงชีวิตหรือเปล่า ข้าคิดว่าพ่อแม่เจ้าน่าจะปลอดภัยเพราะหากอสูรนั่นทำร้ายผู้ใดมันย่อมไม่ปล่อยให้เจ้ารอดมาในสภาพเช่นนี้ การที่มันสะกดเจ้าได้นั่นแปลว่ามันทำให้คนบนเรือทั้งหมดหลับสนิท แพรเงียบไปดวงตาสั่นไหวอย่างไม่แน่ใจ หัวใจของเธอเต้นแรงทั้งความหวาดหวั่นและสับสน แต่ถ้าไม่กลับไปแล้วข้าจะพักที่ไหนล่ะ อยู่ในป่าก็ใช่ว่าจะปลอดภัย พรานเดี่ยวสูดลมหายใจลึกก่อนตอบ ข้าจะพาเจ้าไปยังหมู่บ้านดงสน คำกล่าวนั้นทำให้หญิงสาวชะงักกึกดวงตาเบิกกว้างทวนคำออกมาเสียงเบาหวิว หมู่บ้านดงสน หัวใจเต้นแรงมองพรานหนุ่มด้วยความหวาดระแวงไปหมด จะไปทำไมข้าไม่รู้จักที่นั่น แต่เจ้าจะปลอดภัยจากอสูรร้ายหากไปกับข้า แพรจ้องหน้าชายหนุ่มนิ่ง เขามีรอยยิ้มจางๆที่มุมปากแต่นั่นกลับให้เธอรู้สึกไม่ไว้ใจขึ้นมาเสียอย่างนั้น เจ้า เป็นใครกันแน่ พรานเดี่ยวค้อมศีรษะเล็กน้อยก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มแต่จริงจัง เจ้าไม่ต้องกลัวไปหรอกข้าเป็นพรานผู้พิทักษ์มีหน้าที่ตามล่าปีศาจร้ายที่หมายฆ่าชีวิตผู้คน และข้าเชื่อว่าอสูรร้ายนั่นไม่ได้เลือกเจ้ามาเพราะความบังเอิญมันต้องมีจุดประสงค์บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเจ้า หญิงสาวเม้มริมฝีปากรู้สึกเยือกเย็นจนถึงไขสันหลังเมื่อได้ฟังประโยคนั้นพรานเดี่ยวพูดต่อว่า ถ้าเจ้าอยากปลอดภัยและต้องการรู้คำตอบที่แท้จริง จงร่วมเดินทางไปกับข้า เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ข้าจะพาเจ้ากลับเรือนด้วยเกียรติของพรานผู้พิทักษ์ ข้าขอให้คำสัตย์แผ่มองเขาอย่างชั่งใจ ความกลัว ความไม่ไว้ใจ และความหวาดระแวงยังคงรุมเร้าทว่าความจริงก็ชัดเจนยิ่งกว่าอะไร เธอไม่อาจกลับเรือนได้ในยามที่ความมืดยังคงเร้นภัยไว้ทุกซอกทุกมุม ที่สุด แพรก็พยักหน้ารับช้าๆทั้งที่ยังลังเลเต็มหัวใจ ข้าจะไปกับเจ้า แต่ข้าขอเตือนไว้ก่อนนะ หากเจ้าคิดร้ายกับข้าแม้เพียงนิดเดียวข้าจะสู้ยิบตา พรานเดี่ยวยิ้มขันขัน แสงจันทร์ยังไม่ลาลับขอบฟ้า เสียงลมคำรามดังลอดปากถ้ำลึก อันเป็นที่ซ่อนตัวของราชินีปีศาจ ร่างของอสูรกายปรากฏตัวขึ้นในสภาพสะบักสะบอม เลือดสีดำคล้ำไหลซึมจากบาดแผลบนร่าง ความพ่ายแพ้และอัปยศแผ่ซ่านไปทั่วดวงหน้าบิดเบี้ยวของมัน ในส่วนลึกของถ้ำราชินีปีศาจนั่งอยู่บนแท่นหินดำขลับ ดวงตาสีแดงฉานเหมือนถ่านเพลิงลุกวาบเมื่อสัมผัสถึงการกลับมาของบริวาร อสูรเจ้าได้หญิงบริสุทธิ์ไหมข้าหรือไม่ น้ำเสียงของนางเต็มไปด้วยความกระหายใคร่รู้ราวกับจะกลืนกินคำตอบ อสูรร้ายคุกเข่าลงอย่างนอบน้อมแต่แววตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ข้าได้ตัวนางมาแล้ว แต่ มันกลืนน้ำลายลงคอก่อนจะเอ่ยต่อ มีใครบางคนขัดขวางข้า ราชินีปีศาจเบิกตากว้าง เงาร่างของนางเอนตัวมาข้างหน้าสีหน้าแปลเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดทันที ใคร และเจ้าทำไมถึงกล้าปล่อยนางไป เสียงตวาดของนางก้องสะท้อนในโพรงถ้ำจนพื้นหินสั่นสะเทือนเศษฝุ่นร่วงหล่นจากเพดานราวกับถ้ำจะถล่มในคราเดียวอสูรตนนั้นรีบร้อนก้มศีรษะต่ำลงพลางตอบเสียงสั่นเครือ ข้าสู้มันไม่ได้ มันเป็นพรานป่าคนหนึ่งมีดาบเป็นอาวุธอาคมของมันร้ายกาจเกินกว่าข้าจะต้านทานไหว หากข้าไม่หนีมาก่อนข้าคงสิ้นฤทธิ์ตรงนั้น ราชินีปีศาจขบกรามแน่นดวงหน้าเปลี่ยนจากตกใจเป็นบูดบึ้งพริบตานั้นเองดวงตาของนางก็เปล่งประกายวาววับด้วยประกายตาแห่งความตระหนก พรานป่า ดาบ อาคม นางพึมพำก่อนผุดลุกขึ้นจากบัลลังก์หิน ร่างผอมแห้งแต่ทรงอำนาจของนางยืนทะนงกลางแสงจันทร์ที่ส่องผ่านปล่องหินลงมา หรือมันจะเป็นพรานผู้พิทักษ์ เสียงนางแผ่วเบาแต่ทุ้มต่ำชวนขนลุก อสูรตนนั้นถึงกับเงยหน้าขึ้นด้วยความตกใจ สีหน้าสลดยิ่งกว่าเดิม พรานผู้พิทักษ์ ข้าไม่รู้ว่าเป็นมันแต่พลังของมัน ข้านึกไม่ถึงว่าจะเผชิญกับผู้มีอาคมกล้าแกร่งถึงเพียงนี้ ราชินีปีศาจเม้มริมฝีปากร่างเหี่ยวย่นของนางสั่นเล็กน้อยด้วยความเกรี้ยวกราด ข้าคงรอต่ออีกไม่ไหวแล้ว นางแค่นเสียงต่ำดวงตาไหววาบ แต่ร่างของข้ายังเฒ่าชราแบบนี้ย่อมต้านมันไม่ไหว หากข้ายังไม่ได้เลือดของสาวบริสุทธิ์มาทำพิธีชุบความสาวกลับคืนมา ข้าไม่มีวันเอาชนะพรานผู้นั้นได้ นางหมุนตัวกลับมาหาอสูรสายตาแดงฉานจ้องเขม็งด้วยแรงโทสะ เจ้าจงกลับไป ไม่ว่าต้องลอบเข้าเรือนหรือล่อลวงด้วยกลใด เจ้าต้องนำตัวนางมาให้ข้าก่อนคืนพระจันทร์เต็มดวง และหากเจ้าล้มเหลว เสียงของนางขาดห้วงไปชั่วขณะแต่ความหมายกลับชัดเจนราวกับคมมีดที่เฉือนเนื้อ อสูรร้ายก้มกราบที่พื้นหินเสียงตอบรับสั่นด้วยความกลัวและความมุ่งมั่น ข้าจะไม่ล้มเหลวอีกนางต้องเป็นของท่าน เพียงสิ้นคำมันก็หายวับไปกับม่านหมอกปีศาจ ทิ้งให้ราชินีปีศาจผู้ชรายืนนิ่งท่ามกลางเงาและเสียงสะท้อนในถ้ำ พรานผู้พิทักษ์ นางกล่าวน้ำเสียงเย็นเยียบสายตาเหม่อมองไปยังความมืดเบื้องหน้า เจ้ากำลังเข้ามาสู่หลุมพรางแห่งความตายด้วยตัวเอง การแก้แค้นของข้า มันจะเริ่มขึ้น <laughs> แสงอรุณแรกของวันแผ่ซ่านผ่านม่านใบไม้หนาทึบกลางป่าใหญ่ กลิ่นไอของยามเช้าผสมผสานกับความสดชื่นของไอดินชื้นหลังค่ำคืนที่หนาวเหน็บ ที่ใต้ร่มไม้ใหญ่ที่ใช้เป็นที่พักเมื่อคืนเจ้าไม้กับเจ้าผุยกำลังจัดแจงผลไม้ป่าหลายชนิดที่ช่วยกันเก็บมาเป็นอาหารมื้อเช้า เพื่อให้พรานเดี่ยวและแพร หญิงสาวยังคงสงบนิ่งดวงตาเต็มไปด้วยความกังวล ทว่าแม้จะยังสับสนกับเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาเธอก็เริ่มเปิดใจต่อพรานหนุ่มผู้มีวิชาอาคมป้องกันเธอจากอสูรร้าย เบื้องหลังม่านเงาในแนวไม้รกทึบสายตาสีแดงฉานคู่หนึ่งจับจ้องมายังกลุ่มพรานเดี่ยว มันคืออสูรร้ายตนเดิมมันกลับมาอีกครั้งพร้อมบาดแผลที่ยังไม่หายดีและไฟแค้นที่ลุกโชนยิ่งกว่าเดิม เจ้าไม่มีทางหนีข้าพ้นหรอก นางหญิงบริสุทธิ์ มันพึมพำเสียงต่ำแววตาเคียดแค้นจับจ้องมายังแพร มันไม่กล้าเผชิญหน้ากับพรานเดี่ยวอีกครั้งเพราะรู้แจ้งแก่ใจว่ามนต์ปีศาจของมันไม่อาจต้านทานอาคมพรานผู้พิทักษ์ได้ สิ่งเดียวที่ทำได้ตอนนี้คือติดตามและรอคอยโอกาสเหมือนเสือร้ายคอยจังหวะลอบตะครุบเหยื่อ และเมื่อโขลงช้างป่าหลายสิบตัวเดินหากินอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนั้นความคิดอันชั่วร้ายก็พลันเกิดขึ้นในหัวของอสูรร้าย ในเมื่อพวกเจ้าไม่เปิดโอกาส ข้าก็จะสร้างความโกลาหล ให้พวกเจ้าต้องแยกกัน มันท่องมนต์ปีศาจด้วยเสียงกระซิบแผ่วแต่แฝงด้วยอำนาจชั่วร้ายแผ่กระแสมนต์ดำออกไปโอบรัดโขลงช้างเหล่านั้นสายตาพวกมันแปลเปลี่ยนเป็นแดงฉาน ร่างใหญ่ยักษ์ที่เคยสงบเริ่มส่งเสียงคำรามราวกับถูกจุดไฟให้คลุ้มคลั่ง เสียงพื้นดินสะเทือนขึ้นพร้อมเสียงหนักแน่นดังกระหึ่มมาจากใต้ฝ่าเท้ายักษ์ของโขลงช้างนั้นพวกมันกำลังวิ่งตะลุยฝ่าแนวไม้ใหญ่มาทางกลุ่มของพรานเดี่ยวเจ้าไม้สะดุ้งเยือกเมื่อได้ยินเสียงคล้ายแผ่นดินไหวก่อนร้องออกมาเสียงหลง อะไรนะ เสียงเหมือนแผ่นดินถล่มเลย ไม่ใช่ พรานเดี่ยวขมวดคิ้วมองไปยังแนวไม้เบื้องหน้า โขลงช้างโขลงช้างกำลังมาทางนี้ ฮะ เจ้าผุยตาเหลือกลานหัวใจแทบหล่นไปกองที่ตะตุ่มแผ่หน้าถอดสีใบหน้าซีดเผือดด้วยความหวาดกลัว ช้าง เร็วพวกเรารีบหนีกันเร็ว ไปกันเถอะไม่งั้นไม่ทันแน่ ถึงพรรคพวกจะพูดแบบนั้นแต่พรานเดี่ยวไม่ขยับแม้แต่น้อยเขายกมือขึ้นสั่งเสียงเฉียบ หยุดไม่ต้องขยับไปไหนทั้งนั้น ทั้งสามตกใจยิ่งกว่าเดิมพวกเขาจ้องพรานเดี่ยวยังไม่เข้าใจว่าจะอยู่รอให้ถูกช้างเหยียบตายอย่างนั้นหรือ หนีไม่ทันแน่หากพวกเราวิ่ง พรานหนุ่มพูดเสียงหนักแน่น ยืนสงบตั้งสติให้มั่นและปล่อยให้ข้าจัดการเอง จากนั้นเขาก็หลับตาท่องคาถาด้วยเสียงมั่นคงแววตาแน่วแน่สองมือประสานกันกลางอกเสียงสุขคาถาดังก้องแผ่วคล้ายพัดพา นะโมตะละสังพุทธังคลายพานอัปปมาทังทาตุปทานใจเย็นสงบอย่าประจัน เขาเป่าลมออกจากปากตรงไปยังทิศทางที่โขลงช้างกำลังวิ่งมา ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชั่วพริบตาช้างทั้งโขลงที่โผล่พ้นแนวป่าออกมาอยู่ชะงักเท้ายักษ์หยุดลงตรงหน้ากลุ่มพรานเดี่ยวระยะห่างเพียงไม่ถึง19พวกมันยืนจังก้าท่ามกลางหมอกบางเสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัวเงียบลงเหลือเพียงเสียงลมหายใจหนักๆจากร่างยักษ์เหล่านั้น พรานเดี่ยวเดินเข้าไปหาพวกมันแล้วพูดด้วยเสียงเปี่ยมเมตตา เจ้าทั้งหลายเป็นสัตว์แห่งพงไพรหาได้มีเจตนาร้ายหากแต่ถูกมนต์ร้ายบังคับ ข้าขอปลดพันธนาการนั้นกลับคืนสู่ธรรมชาติของเจ้าเถิด แพรยืนอ้าปากค้างมองภาพตรงหน้ายังไม่อยากเชื่อสายตา เจ้าทำได้ยังไง พรานเดี่ยวไม่ตอบเขาเพียงยิ้มน้อยๆก่อนหันมองแนวป่าอีกครั้ง มนต์ปีศาจอยู่เบื้องหลังสิ่งนี้อสูรร้ายยังคงตามเราอยู่มันจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ตัวเจ้า เสียงของเขาเรียบสงบแต่แฝงด้วยความรู้แจ้งถึงภัยที่ยังไม่จบ แพรยังคงยืนมองแนวป่าที่โขลงช้างเพิ่งถอยห่างไป เงียบงันเพียงชั่วลมหายใจ ทว่าในหัวใจของหญิงสาวเธอหันมามองพรานเดี่ยวใบหน้าซีดเซียวเต็มไปด้วยคำถาม อสูรร้ายมันจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ตัวข้าอย่างนั้นหรือ พรานเดี่ยวพยักหน้าช้าๆสีหน้าเคร่งขรึมแต่เปลี่ยนไปด้วยความสงบ ใช่ มันยังคงเฝ้ามองอยู่ในเงามืด มันรอจังหวะที่ข้าเผลอและเจ้าจะโดนลักพาตัวไปอีกครั้ง คำตอบนั้นทำเอาแพรนิ่งงันสีหน้าหวาดหวั่นกว่าเดิม ข้าไม่เข้าใจ เหตุใดมันถึงต้องเป็นข้า ข้าไม่เคยทำร้ายใครไม่เคยเกี่ยวข้องกับพวกปีศาจแล้วทำไมข้าต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ พรานเดี่ยวหันมองเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเห็นใจ เจ้าไม่ได้ทำสิ่งใดผิดแต่บางครั้งโชคชะตาก็เลือกเราโดยไม่มีเหตุผล แพรเหมือนจะร้องไห้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่พรานเดี่ยวก็ปลอบว่า ไม่ต้องกังวลไปหรอก ตราบใดที่เจ้าอยู่ใกล้ข้า อสูรร้ายจะไม่มีทางเอาตัวเจ้าไปได้ เอ็งเชื่อคำพรานเดี่ยวเถอะนะ เจ้าหมายช่วยพูดให้คำของพรานเดี่ยวมีน้ำหนักยิ่งขึ้นเจ้าผุยก็ร้องเสริมขึ้นอีกคน เห็นไหมช้างทั้งโขลงพรานเดี่ยวยังเอาอยู่เอ็งจะกังวลไปทำไม แพรสบตาพรานเดี่ยวและเม้มปากแน่น แล้วเราจะหนีมันพ้นหรือ พรานเดี่ยวถอนหายใจก่อนตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เราไม่จำเป็นต้องหนีมันต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายกลัวเกรงข้า ถ้าหากมันเผชิญหน้ากับข้าอีกครั้ง ข้าจะทำให้มันสิ้นฤทธิ์ไปตลอดกาล หญิงสาวมองเขานิ่งราวกับพยายามกลั่นความรู้สึกออกมาทั้งหมด ข้าไม่เคยไว้ใจใครง่ายๆโดยเฉพาะคนแปลกหน้าในป่าแบบนี้ แต่ตอนนี้ข้าเชื่อว่า หากมีใครสักคนที่ปกป้องข้าได้ คนคนนั้นคงเป็นเจ้า พรานเดี่ยวยิ้มบางๆนิ่งไม่ตอบแต่มือของเขากำดาบไว้มั่นบ่งบอกถึงความหนักแน่นยิ่งกว่าสิ่งใด พร้อมเดินทางต่อหรือยัง ข้าพร้อมแล้ว แพรตอบอย่างไม่ลังเลแม้จะมีความหวาดกลัวอยู่บ้างแต่ความมั่นคงของพรานเดี่ยวก็เหมือนดั่งแสงสว่างท่ามกลางพงไพรมืดมิดที่เธอสามารถพิงใจได้